แทบทุกวันนะครับแทบทุกวันวันนี้อยู่ที่วัดเทวาพิทักษ์พรุ่งนี้ก็ อยู่ที่เทวาพิทักษ์วันที่สิบเก้าเดินทางไปที่วัดหนองระมั่งทอง นะครับวันที่ยี่สิบ เดินทางไปทำการลงรักปิด
นี่นะครับบรรยากาศนะครับวันนี้
เงินปิดทองลงรักปิดพระติมากรหน้าตักแปดศอก นะครับแปดศอกองค์ใหญ่มากนะครับที่ สำนักพุทโธภาวนาพิษณุโลกอำเภอวังทอง วันที่ยี่สิบสองนะครับแล้วก็ วัดทุ่งเมืองนะครับวันที่ยี่สิบสามนั้นก็จะเดินทางไปที่ วัดโพเตี้ยนะครับเพราะว่าได้เป็นเจ้าพิธีในการทำพิธีบวงสรวง อัญเชิญพระศิวลีนะครับได้ทำพิธีบวงสรวงเปิดวัด ช่วงนี้ก็งานเยอะนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเก็บบุญนะครับหลายสถานที่ก็ได้
นี่คือบรรยากาศนะครับอ่ากำลังรับประทานอาหารนะครับ
ทอดกฐินกันต่อเนื่องเพราะว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนั้นก็จะหมดโอกาส
นะยังหิวกันทีเดียวนะครับ
นะ ถ้าวัดใดที่ยังไม่ทอดวันที่ยี่สิบเจ็ดพระไตรนะครับทางวัดนั้นก็ได้
อ่าเพชรนี่เขาบอกว่า อ่ากล้วยไข่ใช่ไหมแล้วอันนี้กล้วยอะไร
เป็นซอง ผ้าไตรชุดละสามร้อยบาท
กล้วยทอดแต่ไม่ใช่กล้วยไข่อะกล้วยน้ำว้านะอ๋อกล้วยน้ำว้าเอามาทำอ๋อ
ไม่แพง นะครับตอนนี้
ใช่ไหม
ทางคณะสายบุญนะครับทาง
ชิมแล้ว
ยูทูบเบอร์ก็ได้รับประทานอาหารนะครับ
เออถ้าไม่ได้ตัวนั้นนี่แย่เหมือนกัน
นะครับเป็นที่เรียบร้อย
อ๋ออันนี้อร่อยมาก
นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะนำพา ทางคณะสายบุญนะครับของลุงพลนะครับพร้อมด้วยยูทูบเบอร์ทุกท่าน นะครับได้ไปกราบสักการะนะครับหลวงพ่อขาว อายุนับถึงเจ็ดร้อยปีโดยประมาณ
คืนนี้นี่ลุงพลเขาจะขึ้นเวทีกันไหม
เขาจะขึ้นเวทีกันหรือเปล่าไม่รู้ว่าน่าจะขึ้นอยู่นะ
คุณร้องเพลง
ร้องเพลงอืม ร้องเพลงอะไรเนี่ย
อะไรก็ได้ที่ว่าเขารำกันได้
อ๋อรำกันได้ใช่ไหมมีเยอะอยู่ ต้องรำด้วยใช่ไหมเนี่ย
จ้า
โอ้เหรออืม
เขาจะขึ้นเวทีไหมลุงพลก็มาเต้น
เขาก็ขึ้นอยู่มั้ง อืมแต่ที่ อะไรนะพงพิรามเขายังขึ้นนะ อืมไม่ได้ดูเหรอเมื่อคืน โอ้นั่นน่ะสิ ต้องดูต้องดู ความเคลื่อนไหวอ่ะ อืม โอ้โห ทำไมมันสีเปลี่ยนไปแล้วล่ะ ฮะก้นมันเหรออ๋อ ฮะ อืม อืม โอ้ไฟมันแรง <coughs> อืม อืม แป้งมันเยอะไหมใส่แป้งอ่าแป้งมันเยอะไปหน่อยเนาะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ไปจัดเตรียมนะครับสถานที่
อืม นี่โอเคนะครับบรรยากาศโอ้โห
ที่จะนำพาคณะสายบุญนะครับของลุงพลป้าแตนนะครับได้ไป สักการะและกราบไหว้นะครับหลวงพ่อขาว นะครับอายุประมาณเจ็ดร้อยปี นะครับเนาะตอนนี้ก็รอสักครู่นะครับ ท่านใดนะครับที่มีความประสงค์นะครับจะร่วมเป็นเจ้าภาพ นะครับทอดผ้าไตร นะครับทอดกฐินทอดผ้าป่า
อ่ะคลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม
หน้าต่างเปิดประตูไว้ให้ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะได้นำพานะครับเราคณะสายบุญนะครับของลุงพลนั้นไปกราบหลวงพ่อขาวเสร็จแล้วก็จะไปกราบพระประธานในโบสถ์นะครับขอฝากเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะครับ
นี่นะครับเอฟซี นะครับ เราจะเดินไปนะครับอ่า กราบไหว้นะครับสักการะ หลวงพ่อขาวนะครับ อืม โอ้โห นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับบรรยากาศวันนี้ก็ จะเดินไป ศาลานะครับ อืม <laughs> นี่นะครับบรรยากาศนะครับวันนี้ก็ไปดูตรงนี้ก็จะเป็นอ่าน้ำนะครับไม่แห้งเนาะ จะเปียกอยู่ตลอดเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ เออมันเหมือนบ่อนะครับ อ๋อ บ้าครับเอออันนี้มันทำไมไม่แห้งเลยล่ะน้ำอ่ะ
มัน มันที่มันต่ำค่ะที่มันต่ำเลยทีนี้ฝนตกมาก็ขังค่ะ
อ๋อ โอ้ขังตลอดเลย
ขังตลอดค่ะไม่มีฝนตกก็มันจะแห้ง
อ๋อมันจะแห้งใช่ไหม
จ้ะ
อืม ก็ถึงว่าใช่ไหมเหมือนน้ำมันท่วมอ่ะ
เวลาฝนตกลงจะเนี่ยท่วมเลย
อ๋อท่วมหมดเลยตรงเนี้ยนะ
แจ้ท่วมหมดเลยแล้วนะ
โอ
<laughs> มีแต่น้ำไงเลยทีนี้ฝนหยุดตก
้ มันก็ลำบากเวลาเดินอ่ะ
จ้ะเวลา
อืม
น้ำท่วมมันลำบากเดินไม่ได้ก็เดินทางเดียวค่ะเส้นเดียวเดิน
ใช่ไหม อ๋อนี่เนาะ
เส้นโน้นก็ท่วมค่ะเนี่ยข้างใน
ท่วมหมดเลยเหรอ
จ้าท่วม
เอาทำไมไม่ทำให้มันสูงขึ้นอ่ะ
ก็เลยก็ไม่มี
หึ
ก็ทำศาลาใหม่สร้างศาลาใหม่งบก็หมดพอดีก็สร้างศาลาใหม่จ้า
อ๋อ อ๋อหมดพอดีเนาะงบไม่มีอีกโอ้โห
จ้า ศาลาใหม่ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
อ๋อ
ก็ถึงเคยจัดเป็นกฐิน
สรุป สรุปว่าทำไมชื่อวัดสระแห้ง
ใช่ไหม ไม่แห้งหรอก
สระไม่แห้ง
เออ
<laughs> จ้าเลยก็ตั้งชื่อใหม่ว่าวัดเทวาพิทักษ์
เออ อ๋อต้องตั้งว่าสระไม่แห้งเนาะ
จ้ะ นู่นเนี่ยศาลาเก่าแก่ที่ทำบุญกันมาสักก้อนเนี่ยนะ
อ๋อ อ๋อนี่เนาะเออ นี่นะครับ เอฟ ซี ตรงนี้ก็จะมีโอ่งเป็นระยะระยะนะครับ เอฟ ซี นะดูกันได้นะครับ โอ่ง ไม่รู้ว่าเขาเก็บน้ำนะครับเนาะโอ่งเนี่ยจะเก็บน้ำนี่นะครับเรียงอยู่นะโอ่ง โอ้โห เรามาดูทางนี้บ้างนะครับ อ่า เขาบอกศาลาที่นี่ศาลาเก่าแก่มากนะครับ อืม นี่นะครับ เอฟ ซี นะหลวงพ่อท่านบอกว่าจะให้พักแถวนี้นะครับ อ่า สุดยอดนะครับแถวนี้นะครับถ้าพักแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงนะตรงนี้นะครับ โอ้โห นี่คือต้นมะขาม โอ้โห นะ นี่นะครับ ต้นมะขามใหญ่ร้อยกว่าปีก็สังเกตดูโซ่แล้วกันที่เขามัดไว้นะครับ
คบกับคนเช่นไรก็เป็นคนเช่นนั้น
อ่า อ่า
ใครอยากอยากรวยให้มาคบเรานะ
โอ้โหนี่ เอฟ ซี นะครับ นี่เนาะ
ใครอยากมีโชคมีลาภก็มาคบกับเรานะ
นี่นะครับ
ใครอยากเป็นคนไม่มีแฟนให้มาคบเรา
นี่
ใครอยาก
ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี นะมีเครื่องพันธนาการนะครับเนาะอ่าเครื่องพันธนาการ
ใครจะลองก็ลองดู
โอ้โหนะครับเขาจะมัดติดกับต้นมะขามไว้โอ้โหเป็นยังไง อือหือ
เหรอ ไหนนี่เราบอก
โอ้โห
เฮ้ยลุงแน่นอนแล้ว
อือหือ นะ สมบัติ อ่ะ อ่าสมบัติ อ่ะโอ้โหงานงอกเลยไม่น่าเล่นเลยลูกนี้ อ่า
ตรงนี้เป็นเมืองโบราณนะฮะ
อ่า
ก็ด้านล่างนี้นะครับ มีสมบัติ
สมบัติเดี๋ยวจะให้เอสชัยมาพิสูจน์
คนเคยพยายามจะมาขุดนะฮะแต่เอาไปไม่ได้นะฮะ
เหรอ อ๋อไปไม่ได้เนาะ อ่า
เครื่องจับเครื่องรางของขลัง
อือหือ
คุณลุง ลุงเล่าว่ายังไง
นี่นะครับก็บอกบ่อนี้นะครับคือ อ่าเป็นบ่อที่ มีทรัพย์สมบัติอยู่นะครับแล้วก็มีบางคนนะครับที่เข้ามา อ่าขุดนะครับแล้วก็ไม่สามารถจะเอาทรัพย์สมบัตินั้นไปได้นะครับจะแสดงว่ามี อ่า องค์ผู้พิทักษ์ นะครับผู้พิทักษ์ของ ทรัพย์สมบัตินี้นะ เอฟ ซี นะ โอ้โหนี่นะ เขาเรียกว่าบ่อบ่อทรัพย์สมบัติก็ว่าได้นะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าไอ้ตรง อ่า นะครับตรงนี้ก็จะเป็นศาลา หลวงปู่ขาวนะครับ อ่า อืม ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็น ศาลานะครับเนาะ หลวงปู่ขาว แล้วลงหลวงพ่อเงินหรือเปล่า หลวงปู่ขาว อ๋อ เงินเลยนะเนี่ย ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับสีเงินนะครับข้างหลังนั่นนะ
ครับท่านใด
โอ้โห
อธิษฐานได้นะครับหลวงพ่อองค์ขาวหลวงพ่อ องค์ นะครับตอนนี้ทางคณะสายบุญคือตัวผมเองนั้นได้มาทำการบูรณะ นะครับปิดเป็นเงินให้นะครับองค์ปฏิมากรก็เลยปิดเป็นทองให้โดยที่วัดนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเพราะเราทำให้ฟรีหมดเลย
อ๋อ
อันนี้ก็
อืม
อันนี้ก็ได้ทำการบูรณะนะครับเสร็จแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับ ท่านมาสื่อว่าองค์ท่านเป็นปู่ขาว นะครับท่านเลยให้เราปิดเงินให้ไม่ให้ปิดเงินไม่ให้ปิดทองจริงๆแล้วจะปิดทองกันหลายท่านก็อยากให้ปิดทองแต่ท่านก็มาสื่อว่าองค์ท่านเป็นปู่ขาว เราก็เลยอนุรักษ์เป็นเป็นลงรักปิดเงินให้ท่านแทน นะครับก็เป็นที่สวยงามมากครับถ่ายรูปไปแล้วสวยมากครับลองถ่ายดูภาพนิ่งนะครับสวยแล้วสะท้อนออกมาองค์ท่านจะเด่นที่สุดเลยครับในนี้นะ นะครับถ้ามีโทรศัพท์หลายท่านลองถ่ายนะครับ เคยช่วงมีการย้าย ย้ายมาแล้วจะมีคนหนึ่งเหมือนเป็นคนเมาพูดไม่ดี นะครับพูดไม่ดีช่วงเดินเป็นสติไม่ดีไปเลยเลยบ้านเลยช่องไปเลย ต้องมาจุดธูปขอเข้ามาแล้วถึงจะหาย ญาติๆก็เลยทำมาขอเข้ามาท่านแล้วก็เลยหายสิ่งที่พูดไปไม่ดี นะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อขาวศักดิ์สิทธิ์มากสถานที่ตรงนี้จริงๆแล้วพระประธานจริงๆแล้วอยู่ข้างล่าง
ล่างไหนคะ
อยู่ อยู่ใต้ในหลุมในในสระนะครับ คือพระประธาน
เคยเห็นไหมคะหรือว่าเขากล่าวกันมา
คือปากต่อปากกล่าว
กล่าว
อ๋อค่ะ
ปากต่อปาก
กันมาว่าพระประธานนั้นอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
หลายท่านครูบาอาจารย์หลายท่านก็มาสื่อ
อืม
ค่ะ
มาสื่อก็บอกมีพระประธานอยู่ข้างล่างองค์ใหญ่ นะครับคราวนี้เมื่อพระประธานไม่อยู่แล้วเขาก็เลย เอาอิฐสร้าง
พรุ่งนี้นะคะแห่
องค์หลวงพ่อขาวนั้นขึ้นมาแทน นะครับพระประธานล่างก็ชื่อ
วันนี้ไม่ได้แห่นะคะ เอฟซี
ชื่อหลวงพ่อขาวเหมือนกัน
พรุ่งนี้ก็ ให้เลขบัญชีนะคะ
นะครับ
เอฟ ซี ก็โอนเข้าเลขบัญชีได้เลยนะคะ
ก็สวยงามสวยงามมากนะครับ
อ่ะนี่นะครับเอฟ ซี ก็นี่บรรยากาศ